คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคแล้วผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมแน่นอนครับวิดีโอนี้ไม่ตัดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะลุยกันยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวใหม่นะครับตัวนี้นะผมตัวต่อไปนะครับผมขอเอ่อเป็นตัวที่มีชื่อว่า เจนอสป่ะเจนอสนะครับผมจากเรื่องอะไรนะวันพันแมนใช่ไหม นี่ทุกคน Jenos Overdrive นะครับเป็นตัวละครที่มี ห้า ดาวแล้วนะครับผมทุกคนครับผมไม่รู้นะครับว่ามันอีโวจากกี่ดาวขึ้นมากี่ดาวสำหรับใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับสำหรับ Jenos นะครับผมตอนนี้ มันเป็นตัวตีแอร์ใช่ไหมทุกคนปกติคือมันเป็นตัวตีแอร์อยู่แล้วใช่ป่ะอ่ะก็คือตัวตีแอร์ผมไม่รู้ว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวตีแอร์ที่เร็วที่สุดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันเร็วหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าโดฟามิงโก้มันเร็วกว่าวะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับ ตัวนี้ผมก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าว่าเจนอสนะมันจะเก่งขนาดไหนนะครับผมสำหรับเจนอสนะครับห้าดาวนะครับตำแหน่งอ่ายืนบนภูเขานะแล้วก็หนึ่งวิโจมตีหนึ่งทีนะครับผมระยะอยู่ที่ห้าสิบนะครับ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็เราใส่ไปนะครับพอเราใส่มานะครับผมก็นี่เลยครับมีฝุ่นแบบ ไม่ใช่เขาเรียกฝุ่นเขาเรียกอะไรนะละอองน้ำไอน้ำนะครับความร้อนที่เกิดจากการ overheat นะฮะนี่ครับผมเจนอสนะครับที่น่าจะสู้กับน่าจะสู้กับอาจารย์ของเขานะฮะน่าจะสู้กับน่าจะไซตามะนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ผมไม่รู้ว่าไทม์ไลน์มันอยู่ช่วงไหนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยนะครับว่าตัวนี้นะมันจะเท่ขนาดไหนนะครับผมทุกคนดูจากลักษณะแล้วคือมันก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะเนี่ยมีละอองน้ำแต่ผมขอเอาฟรีเซอร์ออกแล้วเอาเป็นไอ้นี่เข้าแทนดีกว่านะเดี๋ยวหนึ่งนะผมขอเอาตัวอะไรตัวหนึ่งเข้าดีกว่าเอาเป็นนี่เอาตัวนี้เข้ามาแทนแล้วกันแล้วก็เอาเจนอสเข้ามาครับเพราะว่าเวลาผมถ่ายปกคลิปมันจะได้ดูง่ายๆหน่อยโอเค ไปลุยกันดีกว่าทุกคน ก็ด่านที่จะเล่นก็เป็นด่านนี้แล้วกันนะง่ายดีไปลุยนะฮะสำหรับเจนอสผมเจนอสนะครับผมเป็นตัวละครที่เป็นไซบอร์กนะฮะน่าจะใช่นะทุกคนเป็นไซบอร์กนะครับผมเป็นครึ่งคนครึ่งไซบอร์กอะไรประมาณนั้นถูกดัดแปลงขึ้นมาจากวันพันแมนนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครตีแอร์นะฮะแล้วก็ผมไปดูคร่าวๆคือเขาบอกว่าตีโหดมากนะครับเอาเป็นว่ามาดูกันละกันนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ อันนี้คือผมไม่เคยไม่เคย ถ้าที่ถ้าที่ผมดูนะคือผมยังไม่เคยดูแบบว่า skill สตา status stat เลยนะครับว่ามันโหดขนาดไหนนะก็เนี่ยในวิดีโอเนี้ยรู้พร้อมกันรู้พร้อมผมนั่นแหละว่าตัวนี้มันโหดขนาดไหนนะใครที่มีใครที่มีตัวก่อนหน้านี้ก็สามารถ อีโวขึ้นได้เลยนะครับทุกคน อีโวได้เลยนะโอ้โห มันเป็นแบบ ตีแอร์แล้วเป็นแบบนี้ด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวมันจะดีลฟรีเซอร์หรือเปล่าโอเคผมขอวางเลยแล้วกันนะครับผมอยากดูว่ามันจะ อะไรยังไงนะฮะเออ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนึงมองไม่ถนัดผมรู้สึกว่า ไอ้ควันนี่มัน น่าจะเริ่มเอาจริงหรือเปล่าวะทุกคน หรือมันมีมันมีร่างไอ้นี่กว่านี้ไหมหกดาวเงี้ยมีปะ ผมไม่ได้อ่านมังงะนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูต่อด้วยนะฮะ แต่ดูจากลักษณะแล้วก็คือก็คือเจนอสนะครับตอนนี้นะฮะก็เปิดเอฟเฟกต์เรียบร้อยนะครับนะฮะเปิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูกันมันจะโหดขนาดไหน นี่เอาพระเอกมาประเดิมเลยนะอัปเดตนี้มึงนี่เยอะนะทุกคนเนี่ยไอตัวนี้มันเยอะมากครับทุกคนมันมีกี่ฟอร์มไม่รู้ครับในอัปเดตเนี้ยคือมีหนึ่งหางสองหางสามหางนะครับนารูโตะหกดาวมีสามตัวสามหางงงมากเลยคือแบบ โอเวอร์ไป เฮ้ยอะไรอะโอ้ยิง missile ยิง missile นี่หนึ่งวิโจมตีหนึ่งทีครับทุกคนเฮ้ยแล้วมันตีเป็นอย่างนี้ด้วยนะ เออมันตีเป็นแบบนี้ด้วยดูดีว่ะเฮ้ยอืมใช้ได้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  เดี๋ยวขอวางดีไหม เออผมว่านะเดี๋ยวผมต้องขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่า ผมรู้สึกผมต้องฟาร์มเงินนะโอเคเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวมา โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้สักพักนะฮะเร็วไหมเร็วดีฮะผมตัด <laughs> เร็วสิผมตัดโอเคครับตอนนี้นะฮะ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเลเวลศูนย์เลเวลศูนย์อะไรวะเลเวลหนึ่งนะทุกคนเลเวลหนึ่งนะฮะแล้วก็อัพขั้นต่อไปใช้เงินหกร้อยห้าสิบนะครับก็ระยะเพิ่มหนึ่งนะฮะ damage เพิ่มมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะอัพเลย อัพทั้งหมดหกขั้น น่าน่าจะใช่นะน่าจะหกขั้นหรือเจ็ดขั้นประมาณนี้นะฮะก็โอเคตอนนี้ก็คือหนึ่งวิโจมตีหนึ่งทีนะครับผมคิดว่าถ้าอัพขั้นต่อไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ โอ อี มันน่าจะกว้างขึ้นแล้วก็ระยะเวลาการโจมตีน่าจะนานขึ้นนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูกันแล้วฮะเออโอเคเดี๋ยวมันจะมีตัวหลุดไปนะมันก็จะเป็นอะไรไหมคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งโอเคไม่เป็นไรแล้วครับเลือดเราเยอะนะฮะโอเคเราอัพเลยครับผมอีกขั้นหนึ่งนะครับเพิ่มระยะหนึ่งนะครับ damage เพิ่มสี่ร้อยนะครับตอนนี้เจนอสจะอยู่ damage อยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับเฮ้ยแต่วงก็ไม่ได้กว้างเนาะ โอเคโอเควงไม่ได้กว้างแต่คือยิงรัวนะยิงยิงรัวจริงครับทุกคนหนึ่งวิโจมตีหนึ่งทีอ่ะคือถ้ามันมามาเรื่อยๆอย่างนี้คือมันยิงแบบปิ้ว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 เลยนะ นะฮะนี่คือยิง missile นะครับผมทุกคนอันนี้คือ missile นะฮะโอเคเราอัพไปอีกหนึ่งขั้นนะครับก็ จะเพิ่มระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็สี่ร้อย damage นะครับจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะใช้เงินประมาณเมื่อกี้คือ หนึ่งพันสองร้อย นะโอเค ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่หกขั้นจริงๆด้วยทุกคนเริ่มแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราอัพขั้นต่อไปเนี่ย จะใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เห็นไหมทุกคน สามวินะครับเพิ่มมานะครับผมสามวินะฮะ สามวิโจมตีสี่วินะครับผมถ้าเกิดเราอัพนะครับชื่อ Auto Beam นะครับ damage เพิ่มมา สามพัน ใช้เงิน สองพันห้าร้อย โอเคอัพเลย ดูที่ท่าเป็นไง Auto Beam อ๋อเป็นเหมือนยิงพลังนะโอเคโหผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เท่กว่าว่ะ อันนี้คือรู้สึกเหมือนเป็นยิงพลังมัน แต่มันก็แรงดีนะ เออเจนอนก็ถือว่าใช้ได้นะครับตอนนี้ เอ่อ damage อยู่ที่ หนึ่งพัน ไม่ใช่ หนึ่งพัน ดี damage อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย นะฮะ ถ้าเราอัพขึ้นอีกขั้นนะครับ ใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage สี่พันห้าร้อย นะครับ อัพเลย นี่ไฟกระพริบไปทีหนึ่งนี่ครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ แปดพันหกร้อย นะครับ สี่วิโจมตีหนึ่งทีก็ถือว่าดีอยู่นะ เป็นตัวตีแอร์ที่เอาจริงๆผมแนะนำสำหรับคนที่หาตัวตีแอร์นะ ตัวตีนี้ตัวตีแอร์ตัวนี้ดีมากนะครับ ดีพอใช้ได้เลยแหละ โอเค เดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปเลยนะครับนะครับก็ สามพัน damage เพิ่ม หกพัน นะฮะ นี่เร็วไปหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าผมอยากจะผมอยากจะรีวิวให้มันจบๆไป เออ อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ damage อยู่ที่ หนึ่งวัดหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสี่หกร้อยเลยวะ เฮ้ยทำไมมัน อะไรขนาดนี้วะ เฮ้ยหนึ่งหมื่นสี่หกร้อยเลย โอเค เดี๋ยวมา buff เออร์วินกันดีกว่าทุกคน จะได้รู้ว่ามันโหดขนาดไหน แต่ก่อนหน้านี้ผมขอวางแบบเยอะๆก่อนดีไหมเออวางเยอะๆไปเลย จะได้รู้ครับว่าเจนอสของเรานะมันเทพขนาดไหนนะครับ มันใส่ orb ไม่ได้นะครับทุกคน มันไม่ได้ใส่ orb อันนี้นะครับ orb ต้องบอกว่า orb นี้มันไม่ได้ buff อะไรสิ เออ มันเป็น orb ของฟิเซอร์นะฮะ โอเค อัพนี่ buff เลย ดูนี่จะได้แบบ ความหล่อเท่ ความเหล่ท่อของ เจนอส ที่มีแบบลองละอุละอุออกมาแบบนี้ <laughs> ละอุละอุ โอเค อัพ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 โอเค เงินพอไหมไม่น่าพอนะ โอเค เป็นว่าช่างมันแล้วกัน โอเค เรา เราจะวาง เฮ้ย ผมไม่ได้ดูเออร์วินเลย เออร์วินผมนี่ โอเค ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราจะมาวางตรงนี้ ก็ต้องรออัพครับทุกคน ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะ นี่เจนอสปล่อยพลังไว้ นี่ ผมว่ามันแรงมากนะ ผมแนะนำนะตัวนี้ทุกคน ใครที่หาตัวตีแอร์ ตัวตีพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ นี่ดีมาก เป็น อะไรที่ดีมาก ไม่มี skill นะ อันนี้ไม่มี skill โอเค แล้วก็วางตรงนี้ โอเค อัพ buff เลยนะครับผม buff ครับหนึ่งขั้นครับ buff ขึ้นสองขั้นครับ เรา buff แล้วนะ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย จะเป็น นี่ครับผม สี่หมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ เลเวลหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอา สี่หมื่นสามพันแปดร้อย นะครับผมบวก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ ถ้ามันเป็นเวลแปดสิบนะครับ damage จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับผม นี่ฮะ ถ้า buff คือ damage อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะฮะ ถ้ามันเป็น แปดสิบ นะแล้ว buff อะนะ โห อันนี้คือยิงกันตาเหลือกครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ผมแนะนำจริงๆสำหรับใครที่คิดว่าตัวนี้ดีไม่ดียังไงลองคอมเมนต์ดูทุกคนครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะ ฝากกดไลค์คนหนึ่งทีนะ เออ กดไลค์เยอะๆครับ ถ้าคิดว่าตัวนี้ดีแต่เท่าที่ผ่านๆมานะ ผมคิดว่าตัวเนี้ย คนมีจริงๆครับ ตีเร็วด้วย ตีแรงด้วย นะ ตีเร็วตีแรงนะครับ แล้วก็ระยะไม่ได้ขี้เหร่ครับ ระยะคือ อ่าห้าสิบสามเนี่ยคือก็โอเคนะครับ ส่วน เอ แอล อี ที่ตีเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าเป็นขั้นที่ดี แต่อาจจะไม่ได้กว้างมากนะ ถ้ารวมกับเมอร์ลินด้วยก็น่าจะดีกว่านะครับ อืม ประมาณนี้แต่โดย original เวลาวางไปแล้วอัพเนี่ย ผมคิดว่าตัวเนี้ยคุ้มค่ามากนะครับ ก็ถ้าใช้เงินก็ตอนนี้เงินอยู่ที่ สี่หมื่น อันนี้ผมตีกลมๆคือ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ก็จะใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน อืมตีกลมๆคือ หนึ่งหมื่นสองพัน นะ ก็เนี่ยครับ jenos นะครับในวิดีโอนี้ก็ใครยังไม่ได้กดไลค์ผมฝากกดไลค์เขาเลยหนึ่งทีนะครับถ้าคิดคิดว่าตัวนี้ดีเออถ้าคิดว่าตัวนี้ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยสำหรับโค้ดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ gem นะครับใต้คลิปนะครับตรงคอมเมนต์สิเออมันจะมี pin ไว้นะครับผม pin ไว้นะฮะโอเคถ้าฟังไม่ทันฟังใหม่นะครับผมขออภัยด้วยเพราะว่าผมจะมารีวิวให้เร็วๆแล้วก็จบนะครับเพราะว่าผมจะไม่ค่อยตัดนะครับเพราะว่าครั้งนี้คือผมอย่างที่ผมบอกครับคือผมยังไม่ได้นอนโอเคผมจะย้ำทุกวิดีโอเลยหลังจากที่ปล่อยอัปเดตนี้โอเคไหมโอเคเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ